ฝนเหรอ
สำหรับเรานะ มันไม่ใช่ความรัก ผมไม่อยากทำร้ายจิตใจของคุณเลย เกอินเดี๋ยวก่อนสิฟังผมพูดให้จบก่อนสิเกอิน
ฉันขอโทษ ที่ผ่านมาคุณคงจะพยายามทำให้ฉันเสียใจน้อยที่สุดแล้ว แต่ว่าฉันมันโง่เอง ฉันคงไม่อวยพรให้คุณนะลาก่อน
ถ้าหากฉันชนะพี่ พี่ต้องออกเดทกับเฮมีนะพี่
แกต้องบอกว่า ถ้าฉันชนะพี่ พี่ต้องเลิกกับเฮมีตลกกันตามนี้นะ
พี่ยังไม่เข้าใจความรักหรอกนะ ถ้าเฮมีมีความสุขฉันก็มีความสุขด้วย
อ๋อ ถ้าอย่างนั้นก็มีความสุขกับรักแท้ของแกอย่ายุ่งกับฉัน
เฮ้ยสัญญาสิ ถ้าฉันชนะพี่ต้องเดทกับเฮมี
นี่เอางี้นะ ถ้าจินโฮชนะฮะ แล้วก็จะยุ่งกับเรา
คนหนึ่งมัน คนอย่างฉันไม่มีทางแพ้
โอ้
แล้วฉันจะคอยดู
ตกใจ เกอิน ฉันว่าแล้วกลิ่นมันทำแม่งทำแม่งอะนะ นี่ อย่าไปสนคนเลวๆพันนั้นเลย ยังคิดว่ามันเป็นคนดีอยู่อีกเหรอฮะ ยังช้างเร็วน่ะโถดีตายล่ะหมอนั่นน่ะมันเลวสุดๆด้วยซ้ำไป
พอนะ ฉันมันโง่เองล่ะ พักแกอินมันโง่เอง
นี่อย่าโทษตัวเองแบบนี้สิ นี่ แกอาจจะยังไม่รู้นะ ว่ายังมีผู้ชายคนหนึ่งแอบชอบแกอยู่ อย่างฉันน่ะ แอบชอบแกมาตั้งนาน ตั้งแต่สมัยเรียนแล้วละมั้ง ไม่รู้ละสิ
ฉันรู้สิ ฉันก็ชอบแกนะเพื่อนรัก
เฮ้ยนี่มันไม่ใช่อย่างนั้นคือ ฉันชอบแก อย่างผู้ชายกับผู้หญิง ถ้าฉันขอแกเป็นแฟนเนี่ย แกจะตกลงไหม โอ้ยศพโอ้ยมีศพ นี่ ถ้าหากว่าฉันจูบแกล่ะ แกไม่หนีเหรอ จูบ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  โอ้
เอ้ย
พี่จ๋ารู้ไหมฉันรักพี่มากแค่ไหน
โอ้ยนี่แกถอดเสื้อออกก่อนเถอะ
พี่ พี่
เฮ้ยกลิ่นหึงเลย
เอาเข้าไป นี่แหละนะความรัก
อืม
ปัดผมให้
อืม อืม
จมูกโด่งปากเรียวสวย
แล้วก็
คางได้รูป ไม่เอาไม่คิด คือ แต่ว่าเห็นแล้วก็อดคิดไม่ได้อ่ะ จูบจูบ จูบจูบจูบ จูบเลยโอ้โห โอ้จูบ เอาละวะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เอาละ ได้ที่ละ คือ
นี่แกจะทำอะไรอ่ะ
ฉันรักแกนะ
ฮะ
แกฟังไม่ชัดเหรอ ฉันรักแกนะ นะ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 
เฮ้ย
เฉยๆดิเฉยๆเกอินนี่เกอินอย่าดิ้นโอ้โหยโอ้ยโอ้ยตกเลยโอ้โอ้โอ้ยเดี๋ยวโอ้ยให้เกอินเกอิน
ไอ้ไป บ้าเหรอ เฮ้ย เฮ้ย นี่ แกจะบ้าเหรอ
อ่ะฉันมันบ้าฉันบ้าเพราะรักแกไง
แก ไอ้บ้าเอ้ย วันนี้ฉันเพิ่งถูกทิ้งมานะ นี่ รู้ไหมว่าฉันเชื่อใจแกแค่ไหนอะ
เอานี่ทำไมล่ะฉันก็รักแกนะไม่รู้เลยเหรอฮะ
โอ๊ย ไม่ได้พอหรอก แกตายซะเถอะไอ้บ้าเอ้ยตายซะ
ทำอะไร
อยู่แล้วแน่นะ
เฮ้ยเฮ้ยอย่าโอ้ยโอ้ยเต็มเลยว่ะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
แน่
เฮ้ยอย่านะอย่าอย่าอย่าเฮ้ยเฮ้ยเอาโอ้ยไม่รอดเลยเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยอย่าดิอย่าโอ้ย เอมี่
ไหน
โอ้ย
ไอ้
ไอ้
เฮ้ย
เดี๋ยวดิเฮ้ยใจเย็นใจเย็นก่อนเฮ้ยเดี๋ยว
โห
เฮ้ย
ใจเย็น
กำแพงไม่เก็บเสียงเลยฮะ
มันตายไปแล้วเฮ้ย
อย่าเฮ้ย
เฮ้ยไอ้
เฉยๆ เอา
นี่นะ
เฮ้ยอุ้ย
เฮ้ยอ้าวเฮ้ย
ไอ้
อะไรกันเนี่ย
เฉยๆยังไงจะมาโทรไอ้นอนลงนอนลงนอนลงเออ
เฮ้ย ไอ้ บ้าเฮ้ย
ไอ้ โอ้ยพอแล้ว
อี นี่นะ
พอ โอ้ยเอ้ยไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วไม่ต้องยอมแล้วยอมแล้วเออพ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 อ
เฮ้ย เฮ้ย
แกถูกไล่ออกแล้วไปเดทให้พอใจเลยนะ
จะไปไหน
ไม่
จะไปไหน
โอ้ยโอ้ยไม่ไหวแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย อะไรกันเนี่ย
ฮะ ตะบ้ากามนี่
ยายเจ้าสาว เพื่อถูกขอแต่งงานมานี่ ทำไมมาอยู่กับผู้ชายอีกคนล่ะ
นายไม่รู้เรื่องก็ไม่ต้องมาพูดมากได้ไหมอ่ะ
รู้จักหลักฐานแวดล้อมไหม ทุกอย่างทำให้เข้าใจอย่างนั้นน่ะ
พี่ เออโอ้โอ้โอ้
เฮ้ยเฮ้ย
พี่จ๋าพี่จะไปไหน ฮะ พี่
เฮ้ย
หลักฐานแวดล้อม
อะไร ว่าเลยคิดอะไรของคุณนะฮะ
พี่จ๋าที่พี่เขียนหมายความว่ายังไงอ่ะ พี่ทำอย่างนี้ไม่ได้นะ
ก็แกสัญญาเองนะเราทำตามข้อตกลงแล้วนี่
พี่จ๋าอย่านะพี่อย่าทำแบบนี้กับฉันฉันทำทุกอย่างได้เพื่อความรักนะ
โอ้ย นายนี่มันใจร้ายชะมัดเลย
ไม่รู้เรื่องก็ไม่ต้องมาพูดนะ
ก็เขาบอกว่าเขารักนายนี่
มันไม่ใช่อย่างที่คุณเข้าใจนะ
โอ้
ปล่อยสิ
พี่โอ้จะสะบัดพี่ อย่าไปนะพี่ พี่ไม่เข้าใจความรักเลยเหรอ
เฮ้ย โทษนะ
อะไรอีกล่ะ
เมื่อเช้าขอโทษที่เข้าใจนายผิด
ทำไม เรื่องไหนเหรอ
ก็
ฮะ โอ๊ย
นายก็มีปัญหาเรื่องความรักนี่
ปัญหาของผมมันนะ คงไม่หนักเท่าคุณหรอก
ฮะ
พรุ่งนี้เอาไม่สิ วันนี้คุณว่างไหม
วันนี้ ฉันจะไปงานแต่งเพื่อนสนิทของฉันน่ะ
งานแต่งเหรอ นี่คุณ ผมจะเล่าอะไรให้ฟังนะ เป็นเรื่องเพื่อนผมอีกทีหนึ่ง เพื่อนของผมไม่เคยรู้เลยว่าแฟนของตัวเองจะแต่งงานกับผู้หญิงคนอื่น และเขาก็ดันไปงานแต่งงานนั้น
<laughs> ไม่มีทางผู้หญิงที่ไหนจะโง่ได้ขนาดนั้นกันแล้วคุณเอ้ย โง่จริงโง่จริง
แท็กซี่
นี่นาย
เลขทะเบียน5458วันนี้ผมเรียกก่อนคุณแล้วนะ
เดี๋ยวก่อนสิคือแล้วผู้หญิงที่คุณเล่าเป็นยังไงต่อเหรอ
ไม่รู้สิ